สวัสดีปากซัน ค่ำคืนแล้วนะคะ ราตรีนี้ที่ปากซัน แขวงบริคำไซนะ บริคำไซเดี๋ยวครูดาจะพา เอฟ ซี เดินนะ ตรงนี้เป็น ปากน้ำซันนะ แต่มันมืดไม่เห็นแต่เราจะไปดูที่จุดชมวิวนะ นี่นะครูดาพาเดินล้อไปก่อนนะทุกคนนะ เราไม่รีบไม่ร้อนนะนี่ เดินพาชมก่อนนะ เดี๋ยวจะพาไปชมแสงสี นะ
เติมท่านเด้อ เติมท่านเปลี่ยนหม้อเนี่ย
นะ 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 หมูกระทะชาบูนะไปทางไหนก็มีหมูกระทะหมูกระทะนะทุกคนนะ หมูกระทะชาบูนะอ่าเดี๋ยวเราไปเดินดูอันนี้ไฟสวยๆจากร้านอาหารนะทุกคนนะ <laughs> นะไฟสวยจากร้านอาหารเดี๋ยวกูดาจะพาไปที่จุดชมวิวกันนะอืมแล้วก็เดินไปสักนิดหนึ่งนะคะนะทุกคนเดินไกลก็ไม่ได้หัวเข่าพิการ <laughs> นะนี่นะเดี๋ยวเราจะไปดูที่จุดชมวิวตอนที่ตอนบ่ายที่ครูดา นะตอนบ่ายที่ครูดามาถ่ายรูปที่จุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะนี่อยู่ข้างหน้านี่แหละค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวไปดูแล้วก็จะเดินไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะไปเอาแสงสีนะอ่าคุณลุงบอกว่าขอเขาไปถ่ายรูปได้นะเพราะนะข้างบนแล้วข้างล่างนี่จะเป็นเรือนแพนะทุกคนนะเรือนแพขายอาหารนะ อืมโอ้แต่ที่เราถ่ายรูปตรงนั้นมืดตื้อๆเลยทุกคนนะนี่อันนี้คือ ลำน้ำโขงนะที่เห็นตรงนี้ค่ะคนนะอันนี้คือแม่น้ำโขงนะ แต่ถ้ามาตรงต้นไม้ตรงนี้เป็นปากน้ำซันค่ะ แดนดินถิ่นอะไรวะร้องเพลงไม่ได้ทุกคนนะเพลงกุหลาบปากซันอันนี้คือปากแม่น้ำซันสุดท้ายอยู่ตรงต้นไม้นี่นะ ข้างล่างมืดๆเนี่ยนะคือ แม่น้ำซันสิ้นสุดตรงนี้แล้วก็บรรจบกับตั้งแต่แม่น้ำต้นไม้ซ้ายมือนี้นะเป็นแม่น้ำโขง ขวามือของต้นไม้นี้เป็นแม่น้ำซันนะปากแม่น้ำซันนั่นเองเหมือนที่ครูดาพาไปชม แม่น้ำสองสีที่ไซบุรีใช่ไหม ขวามือเป็นแม่น้ำไซบุรีซ้ายมือเป็นแม่น้ำโขงตรงนี้ก็เหมือนกันปากแม่น้ำซันแม่น้ำสองสีที่ปากซันก็คือขวามือคือแม่น้ำซันไหลมาบรรจบแม่น้ำโขงทางซ้ายมือแม่น้ำโขงสรุปแล้วก็เป็นแม่น้ำสองสีที่ปากซันนะทุกคนนี่นะไปดูอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปดูที่ จุดชมวิวนะแต่ไม่มีไฟนะทุกคนนะ ไม่มีไฟที่จุดชมวิวนี่นะมืดๆเนี่ยนะแต่ว่าไฟร้านอาหารเยอะมากนะ นี่โรงแรมหลายนะทุกคนนะ โรงแรมเล็กโรงแรมใหญ่โรงแรมขนาด